ไม่เก่งเทคโนโลยีจะสามารถสร้างรายได้บนออนไลน์ได้ไหมคะ พี่ปูไข่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สามารถพิชิตโฆษณาการถ่ายทอดสดได้ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็สามารถสร้างรายได้จากออนไลน์ได้ จากทักษะที่เรามีอยู่ในตัว และก็พัฒนาขึ้นในทุกๆวันค่ะ เพราะว่ารายได้ก็จะมาจากทักษะที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นในตัวของเรานั่นเองค่ะ ไม่เก่งสิ่งไหนจ่ายเวลาไปเรียนรู้ในสิ่งนั้นค่ะ ไม่เก่งในเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ เราก็จ่ายเวลาไปเรียนรู้ในเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ได้ยากค่ะ แค่เราเปิดใจที่จะเรียนรู้ ถ้าหากว่าเราตัดสินใจว่าเราอยากที่จะสำเร็จจากการเปิดสร้างรายได้ด้วยคลิปวิดีโอ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราอ่ะไม่ยอมที่จะเรียนรู้ฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ อันนี้คือความเป็นจริงนะคะ ถ้าหากว่าเราตัดสินใจที่อยากจะสำเร็จโดยการที่เปิดสร้างรายได้อยากเป็น partner ของ Facebook แล้ว คือการที่เราจะต้องมาสร้างรายได้จากการทำคลิปวิดีโอ เพราะว่า partner หรือว่า creator มีหน้าที่ในการผลิตคอนเทนต์ ผลิตสื่อ ผลิตคลิปที่ดีที่สร้างสรรค์ที่สดใหม่ เสิร์ฟให้กับ Facebook ในทุกๆวัน และไม่ผิดกฎนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากสำเร็จมากพอ เราอยากได้มากพอ จะสู่การลงมือทำที่มากพอเช่นกันค่ะ เพราะถ้าหากว่าเราโฟกัสกับสิ่งไหนมากพอ เราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอ เราอยากจะสำเร็จกับสิ่งไหนมากพอ สิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่ขึ้นมาทันที ทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารก็สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือว่าภาษากาย พูดไม่เก่งก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ พูดไม่เก่งไม่ใช่ปัญหา ปัญหาอยู่ที่เราจะยอมพัฒนาตัวเองและฝึกฝนไหม เพราะเราแค่พูดให้คนฟังฟังเราอะรู้เรื่องที่เราต้องการจะสื่อสารหรือนำเสนอออกไป ถ้าวันนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเล็กน้ำตก แล้วได้กินเย็นตาโฟ นั่นก็แสดงว่าเราสื่อสารไม่รู้เรื่อง คนฟังฟังไม่เข้าใจ แต่วันนี้ถ้าสั่งเล็กน้ำตกแล้วได้กินเล็กน้ำตกแสดงว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่พูดรู้เรื่อง คนฟังฟังเราเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งก็ได้ เพราะเราจะมีคนที่รักที่ชอบในแบบที่เราเป็นเราเสมอนะคะ ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ได้มีทุกคนนะคะ ที่จะชอบคนที่พูดเก่ง พูดเยอะ พูดมากเสมอไป เพราะอย่างนั้นแล้วเราจะมีคนที่รักที่ชอบในแบบของเราเสมอนะคะ จงเป็นตัวเอง มั่นใจในตัวเองศรัทธาในตัวเอง อย่าลดคุณค่าของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะว่าเราอะจะมีความน่ารัก มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เราจะมีคนที่รักที่ชอบในแบบของเราเสมอค่ะ ทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆ ตรงนี้เราก็จะต้องทำก่อน ทำให้เยอะ ทำให้มาก ทำให้หลากหลายก่อนในวันเริ่มต้น ถ้าเรายังหาตัวตนไม่เจอ สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในขณะที่เราเรียน แต่สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นขณะที่เราลงมือทำ ถ้าหากว่าเราอยากสำเร็จให้รวดเร็ว เราจะต้องเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ลงมือทำไปด้วย สิ่งนี้จะทำให้เราเติบโตได้เร็ว เพราะปัญหาจะไม่มาตอนที่เราเรียน แต่ปัญหาจะมาตอนที่เราลงมือทำนะคะ พอเราเจอปัญหาแล้ว เราจะมีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราอ่ะจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นทักษะต่อยอดให้เราเติบโตขึ้น เกี่ยวกับการทำสิ่งใหม่ที่อาจจะยากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามปัญหาที่ใหม่ที่ยังไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้น ซึ่งปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องเป็นปัญหาที่ใหญ่และก็ยากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะถ้าเราอ่ะจะสามารถผ่านได้ เพราะเราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพราะว่าเราทำมากพอ เราเจอปัญหามากพอ เราแก้ปัญหามากพอ มันจะมีความรู้สึกว่าฉันผ่านมาได้หมดแล้ว แค่นี้ทำไมฉันถึงจะผ่านไม่ได้ มันจะเป็นความรู้สึกนี้ค่ะ มันจะ feel นี้นะคะ เพราะว่าความมั่นใจมันจะมา เพราะอย่างนั้นแล้วเราจะต้องเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ลงมือทำไปด้วยนะคะ เราถึงจะสามารถสำเร็จได้แบบรวดเร็วค่ะ ไม่รู้ก็แค่เรียน ไม่เก่งก็แค่ฝึก วันนี้ไม่เก่งเทคโนโลยี จะทำให้เราไม่สามารถประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์ จะไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไปนะคะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้พี่ไข่ต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย